พิธาเคารพการตัดสินใจสามนิ้วถอนประกันตัวเองลั่นรัฐบาลหน้าต้องแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง นิรโทษกรรม สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์และนางสาวอรวรรณภู่พงษ์สองเยาวชนที่อยู่ระหว่างการประกันตัวในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เดินทางมายื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อขอถอนประกันตัวเองว่าเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทนายความได้ติดต่อให้ตนไปเป็นนายประกันของทานตะวัน ต่อมาศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวตามคำร้องและแต่งตั้งให้ตนเป็นผู้กำกับดูแลทานตะวัน มาวันนี้อาจมีหลายคนไม่เห็นด้วยกับการขอถอนประกันตัวเองดังกล่าว แต่ในฐานะผู้กำกับดูแลตนเคารพการตัดสินใจของทานตะวันตามเหตุผลที่ว่าพวกเราพร้อมแลกอิสรภาพจอมปลอมที่ศาลมอบให้เพื่ออิสรภาพที่แท้จริงของเพื่อนเรา การดำเนินคดีการเมืองอย่างที่เป็นอยู่กำลังจะเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่จะทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองไม่มีทางออกตนไม่เชื่อว่าการใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างนี้จะเป็นผลดีต่อสถาบันกษัตริย์เลยแม้แต่น้อย ในทางกลับกันการใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะยิ่งสร้างความแตกร้าวระหว่างประชาชนกับสถาบันกษัตริย์มากขึ้นไปอีก นายพิธากล่าวว่านี่คือปัญหาแรกๆที่รัฐบาลสมัยหน้าต้องแก้คือ หนึ่ง ยุติการดำเนินคดีทางการเมืองและ สอง นิรโทษกรรมนักโทษคดีการเมือง เพื่อคืนความยุติธรรมสภาสมัยหน้าควรต้องแก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายความมั่นคงหลายฉบับรวมทั้งมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่อย่างน้อยต้องมีการแก้ไขบทบัญญัติไม่ให้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง และมีความสมดุลกันระหว่างการคุ้มครองประมุขของรัฐกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน ถึงเวลาแล้วที่เราควรหยุดแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น ขอเชิญชวนให้ตั้งสติเสียใหม่เปิดใจปรับมุมมอง แล้วลงมือหาทางออกประเทศไปด้วยกัน ถ้าเราไม่พร้อมเราก็จะมองเห็นเพียงแค่ว่าผู้เป็นอนาคตของชาติเหล่านั้นเป็นภัยต่อความมั่นคง เป็นภัยคุกคามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่นนั้น ประเทศก็จะไม่มีทางออกไม่มีอนาคต เพราะพวกเราช่วยกันฆ่าอนาคตของประเทศด้วยมือของพวกเราเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ